เทคนิคหนึ่งนะครับในการวาดลายไทยนะเพื่อให้มีความอ่อนช้อยนะครับการใช้เส้นก็จะต้องมีการรับส่งกันเห็นไหมครับรับส่งกันแล้วก็ มีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของลายไทยก็คือจะมีเส้นโค้งนะเขาจะใช้เส้นโค้งค่อนข้างเยอะสำหรับลายที่มีความอ่อนช้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นลายเถาหรือว่าลายหางไหลก็จะมีความคลื่นเขาเรียกว่ารื่นไหลนะแล้วก็รับส่งกันของเส้นก็จะทำให้ลายไทยของเรานะครับ มีความอ่อนไหวอ่อนหวานนะครับพลิ้วไหวนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะในการใช้นะครับในหลายๆเทคนิคในการวาดลายไทยจะมีหลายเทคนิคมากนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเทคนิคนะที่จะทำให้ลายของเรานะครับมีความพลิ้วไหวนะครับแล้วก็ ลื่นไหลได้นะ ก็คือการใช้เส้นที่ โค้งแล้วก็ ล้อรับกันนั่นเองนะครับ มาต่อกัน เนี่ยเส้นก็จะรับส่งกันเห็นไหมครับถ้าเส้นรับส่งกันอะ ลายมันก็จะพลิ้วไหวนะ คราวนี้เรา ใช้ iPad เนาะ Procreate เพราะฉะนั้นผมจะขอหมุนนะ ในเมื่อมันให้หมุนได้เราก็จะหมุนนะครับ แต่ก็ ถ้าใช้บ่อยๆจนติดก็เวลาไปวาดงานจริงที่เป็นเฟรมก็จะลำบากหน่อยถ้าเป็นเฟรมใหญ่ๆมันหมุนไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นการฝึกมือก็ดีกว่า แต่ในเมื่อเรามีเทคโนโลยีให้เร็วขึ้น ก็ขอหมุนนะครับ มา เนี่ยแล้วก็ล่างให้พลิ้วไหว สะบัดข้อมือหน่อยเวลาวาด ตอนปลายอ่ะเวลาเราเราก็ยกข้อมือหน่อยนึง ปั๊บเนี่ย ปลายเส้นเห็นไหมครับปลายเส้นก็จะแหลมขึ้น นะปลายเส้นก็จะแหลมขึ้น ตรงนี้ก็ให้มันรับกัน เนี่ยเส้นมันก็จะรับกันรับส่งลายเราก็จะดู มีความอ่อน อ่อนหวานพลิ้วไหวมากขึ้นนะครับ เห็นไหม ยกข้อมือขึ้นนิดหน่อยนะยกข้อมือขึ้นนิดหน่อย พยายามให้เส้นโค้งรับกันแบบนี้ ถ้าเส้นโค้งรับกัน ลายก็จะพลิ้วขึ้น เพราะบางคนจะติดว่าทำไมวาดแล้วลายแข็งไม่พลิ้วอย่างเงี้ยสะบัดข้อมือนิดนึง เพราะว่า Procreate เขารับน้ำหนักมือได้ไงรับแรงกดได้ เส้นก็จะพลิ้วฮะ ไหมครับนะมาลายก็จะพลิ้วละอ่ะ อ่า อันนี้แหละเป็นเทคนิคหนึ่ง ถ้าเราอยากให้ดูมีช่องไฟแล้วก็ล้ออย่างนี้ นะเราล้อเส้นไปอย่างนี้ ให้ดูมีช่องไฟแต่ยังพลิ้วไหวใช่ไหมให้ลายแบบว่า ใบเทศของเราดูพลิ้วไหว แต่คราวนี้บางคนบอกอ่ะปลายมันไม่จดกันก็เริ่มจากปลายก็ได้ ถ้าบางคนตัดแล้วปลายไม่จดกันจรดกันนะนะ ก็เริ่มจากปลายแล้วก็สะบัดลงมา เริ่มจากปลายสะบัดลงมาเห็นไหมมันก็จะชนกัน เพราะบางคนแบบลากจากโคนขึ้นไปแล้วก็ อาจจะไม่ไป จดปลายพอดีก็เริ่มจากปลายก็ได้ ไม่มีผิดมีถูกนะครับสุดท้ายผลลัพธ์มันเป็นยังไงอย่างที่เราต้องการใกล้เคียงความต้องการเราก็ คือโอเคแล้วเนี่ยก็จะได้ลายมา เนี่ยก็จะเป็น เส้นโค้งๆนะครับแล้วก็ดูผิวขึ้นเนาะ อ่ะ แล้วก็นี้มาใส่เส้นแล เหมือนกันแล้วก็ให้ล้อรับ เนี่ย ล้อรับกับ โค้งเส้นนะนะ อ่ะ หยดน้ำนิดนึง อ่าเห็นไหมเราก็จะได้ละ นะ อ่าอันนี้ผมก็จะลากเส้น เช่นเคย เวลาเราวาดถ้าอยากให้เส้นลายต่อมันเนียนอ่ะเราต้องหาจุดต่อของเส้นนะครับจุดต่อของเส้นก็คือ อ แบบนี้ สมมุติเนี่ยเวลาเราลากเส้นแล้วรู้สึกว่าลากเราลากยาวไม่ได้นะเส้นมันไม่สวยใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยมีรอยอย่างเงี้ยจุดต่อจุดเชื่อมต่ออย่างเงี้ยก็ให้เราไปลากให้แค่ ไปหยุดตรงจุดเชื่อมต่อพวกเนี้ย เวลาเราทำงานเสร็จอะลายเราก็จะดูเนียนดูลื่นไหลนะครับเพราะฉะนั้นเวลาลากเราก็ต้องดูจุดเชื่อมต่อให้ดีๆนะ ยังไงจุดเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ เราก็พยายามลาก ลากเส้นนะตัดเส้น ไปให้ จดจุดเชื่อมต่อแบบนี้นะครับนะแล้วเราค่อยมาปรับแก้เส้นทีหลังได้เพิ่มขนาดอะไรอย่างนี้ได้นะถ้าเราอยากได้เส้นสวยๆนะครับแต่บางคนอยากได้เส้นมันๆก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าแบบเส้นที่สวยแล้วก็ปรับได้นะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะ จดกันพอดีนะครับจะดูไม่ หัก กระทันหันลายมันก็จะไม่แข็งเพราะหลายๆคนวาดลายนะก็อยากจะได้ลายที่แบบว่าผิวไหวเนาะแล้วก็อ่อนหวานก็หนึ่งในนั้นก็คือลักษณะแบบนี้นะครับก็คือวาดแล้วให้มาจรดชนกันแบบนี้นะ อ่าเนี่ยก็จะวาดแล้วก็ให้ไปจรดชนกันตรงจุดรอยต่อของเส้นแบบนี้ มันก็จะเป็นการตัดเส้นที่ทำให้งานเราแบบมีเทคนิคที่แบบว่า ลื่นไหลนะแล้วก็ดูไม่แข็งนะครับ จะทำให้ผิวแต่วันที่เราลากมันเกินเราก็ลบได้เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปกังวลว่าอย่างไรสำหรับผมนะ ท้ายสุดแล้วผลงานได้อย่างที่ตัวเองต้องการ นั่นก็โอเคนะครับเพราะเครื่องมือมีให้ใช้เราก็ใช้นะเราก็ใช้เทคนิคพวกนี้ ช่วยได้นะครับ อ่าอย่างเงี้ยอย่างจะทำเป็นขนขนหลังใช่ไหมเราอยากให้ปลายดูแหลมๆด้านหน้าด้านด้านปลายของขนเนาะลักษณะธรรมชาติคือปลายของขนมันก็จะต้องเล็กเรียวเพียวมาใช่ไหมเราก็ให้เริ่ม นะครับเริ่มจากปลาย ปลายก็จะเพียว เส้นเส้นปลายมันจะเพียวแล้วก็เริ่มจากปลายมาชนโคนก็จะหนาอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบว่าปลายเล็กเรียวแหลมนะครับ เนี่ยมันก็เป็นเทคนิคที่เราสามารถปรับใช้ได้นะ เล็กๆน้อยๆแต่ทำให้งานเราดูแบบว่า ละเอียดขึ้นประณีตขึ้นแล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับเนี่ย แล้วก็เริ่มจากปลายก็ได้แต่พยายามรักษาโค้งไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวโค้งจะเสีย นะ แล้วก็ลงน้ำหนักมือหน่อยเส้นก็จะ ขยายขึ้น เนี่ยเราก็จะได้ปลายเล็กๆเรียวๆแบบนี้เห็นไหม บางคนอยากได้ปลายแบบว่า ปลายเรียวๆแต่ครูทำไมทำแล้วมันไม่เรียวเลยอะไรเงี้ยเนี่ย ให้หนึ่งเทคนิคก็คือเริ่มริมๆอย่างเงี้ย เริ่มจากปลายเลยนะครับเนี่ยก็จะเล็กเรียวเพียวเลยขึ้นไหม นะ เริ่มปลาย อ่าเห็นไหมเนี่ย อย่าเกร็งข้อมือมากนะครับเพราะเกร็งข้อมือมากอ่ะ เส้นมันจะแข็งมันจะกระตุกนะพยายามผ่อนข้อมือเวลาอยู่ว่างๆแล้วก็หมุนข้อมือหมุนข้อมือนี่หมุนข้อมือแบบนี้เนี่ย เพราะเวลาเราใช้เนี่ยเวลาเราตัดเส้นอ่ะ มันจำเป็นต้องใช้เราใช้ข้อมือนะเราไม่ใช่ดึงแขนอย่างนี้นะนอกจากอันใหญ่ๆที่แบบว่าเราวาดแล้วเราล่างแล้วเราก็ตวัดอย่างนี้ไหมเราก็ตวัดเนี่ยมันก็จะใช้แขนแต่เวลาภาพเล็กๆแบบเนี้ยบน iPad ของเราเนี้ย เวลาเราตวัดเส้นอ่ะเราใช้ตัวข้อมือนะเนี่ยข้อมือ เนี่ยเวลาเราตวัดก็เนี่ยโค้งไปโค้งมาแล้วก็ถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆอ่ะ มันจะทำให้คุ้นชินนะพอคุ้นชินเสร็จอ่ะเวลาเราทำมันก็จะไม่เกร็งพอไม่เกร็งเส้นในการวาดอ่ะก็จะไม่แข็งนะครับนะก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะพยายาม ฝึกหมุนข้อมือก็ได้นะถือปากดินสอถือปากกาอันนี้ใช้ได้กับ ทั้งดิจิตอลที่เป็น iPad นะแล้วก็ใช้ได้กับ การวาดแบบว่าบนเฟรมบนกระดาษได้ดินสอกับกระดาษก็ได้นะครับเทคนิคหนึ่งในการที่ทำให้เส้นมันพลิ้วมันไหวก็คือการฝึกข้อมือเราเนี่ยแหละ เราฝึกหมุนฝึกข้อมือแล้วก็ ไม่ต้องเกร็งเวลา วาดเพราะว่าหลายๆคนเวลาเริ่มวาดพยายามจะเกร็งพยายามจะให้ให้เส้นสวยเพราะเวลาเราโฟกัสว่าเราเกร็งเราพยายามให้เส้นไม่สวยอ่ะมันก็ยิ่งจะทำให้ไม่สวยใหญ่เพราะว่ามันเกร็งมันก็ต้องแข็งไงเส้นมันก็เลยแข็งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาทำก็คือให้ลากเนี่ยตวัดตวัดแล้วก็เวลาปลายถ้าเราจะให้เส้นอ่ะมันเป็นปลายเล็กๆพิ้วๆใช่ไหมเวลาเราวาดเสร็จแล้วก็ผ่อนผ่อนข้อมือแล้วก็ดึงบัดขึ้นสะบัดสะบัดเล็กๆเนี่ยสะบัดเล็กๆอ่ะปลายเราก็จะผ่อนแล้วก็พิ้วขึ้นนะครับมาต่อ สามารถนำไปใช้ได้กับการวาดแบบดินสอด้วยนะ แล้วก็ให้เส้นเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับเส้นก็จะเชื่อมต่อกันแบบนี้ เชื่อมโยงไปด้วยกันคือ ธรรมชาติหนึ่งนะเคล็ดลับหนึ่งในการเขียนลายไทยก็คือ ไม่ว่าจะลายจะละเอียดอะไรมากมายแค่ไหนนะ ลักษณะหนึ่งก็คือลายที่อยู่ด้วยกันจะล้อรับแล้วก็รับส่งกันนะครับ นะแล้วก็จะส่งเสริมกันนะให้ทั้งภาพรวมดูดีนะครับเพราะฉะนั้น เส้นเองก็เหมือนกันก็จะรับส่งกันแบบนี้ มันก็เหมือนมีที่มาที่ไปเงี้ยแล้วก็มาจดแบบนี้นะเนี่ยเราก็จะได้เห็นไหม เนี่ยเส้นขนหลังผิวๆบางๆเห็นไหมครับ นี่แหละบางทีเราว่าเราก็อยากจะได้ผิวๆบางๆแล้วใส่เส้นแรงหน่อยนะให้เหมือนลักษณะขนนก สังเกตว่าเส้นผมจะเชื่อมต่อกันหมดเลยนะ จะโยงจะเชื่อมต่อกันไปทุกอันนะครับ นะ จะโยงจะเชื่อมต่อกันไปทุกอันนะครับ เนี่ย เห็นไหมเป็นลักษณะขนพริ้วๆใส่เส้นแลได้ ใส่เส้นแล เส้นแลปลายเล็กอ่ะปลายเล็ก เส้นแลจะเป็นเส้นที่เล็กที่สุดในงานศิลปะไทยนะก็จะมีการแบบว่าใช้ไว้สำหรับใส่รายละเอียดเหมือนคล้ายๆแลเงาอ่ะแต่แตกต่างตรงที่ว่าเวลาเรา drawing เนาะอาจจะมีเส้นสานเส้นขัด เส้นไปทางเดียวกันแต่ว่าเส้นแลจะเป็นลักษณะที่เส้นที่มีระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลายจะเรียวเล็กปลายแหลมโคนใหญ่เรียวเล็กเนี่ย เป็นเส้นที่แบบว่า สำหรับใช้ในการใส่รายละเอียดนะครับรวมถึง ช่วยในการ แก้ปัญหาช่องไฟได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเส้นแลก็จะเป็นเส้นหนึ่งที่สำคัญในงาน ศิลปะไทยแล้วเรามักจะเห็นกันได้บ่อยๆนะครับในชิ้นงานนะเนี่ยก็จะเป็นเส้นลักษณะแบบเนี้ยมันให้ รายละเอียดเพิ่มขึ้นแล้วก็ดูมี ความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เส้นแลจะมีลักษณะ ปลายเรียวนะโคนใหญ่แล้วก็จะเป็นเส้นที่เล็กที่สุดในงานศิลปะไทยเพราะว่าเป็นเส้นใช้สำหรับประดับนะ ประดับตกแต่งเพิ่มรายละเอียดช่วยแก้ปัญหาช่องไฟให้สมดุลได้อ่าเนี่ยเราก็จะได้อะไรไหม คราวนี้เราใช้แอปพลิเคชันเนาะเขาก็มี ฟังก์ชันอะไรเราก็ใช้ไปเถอะเพราะว่าเขาสร้างมาให้เราใช้ นะครับแต่ว่าต้องข้อควรระวังก็คือถ้าเราหมุนบ่อยอ่ะ เวลาเราไปทำบนเฟรมหรือบนกระดาษใหญ่ๆอ่ะมันหมุนไม่ได้ไง นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องปรับเขาเรียกว่าปรับโหมดนะเวลาเราทำงานแบบดิจิตอลเราใช้เครื่องมือดิจิตอลเขามีให้ใช้ทำไมเราจะไม่ใช้อ่ะถ้ามันทำให้เร็วแล้วก็ทำงานให้ดีสำหรับผมคือถ้ามีให้ใช้ก็คือใช้สุดท้ายปลายทางคืองานออกมา ตรงกับใจที่เราตั้งใจไว้ก็คือเท่านั้นสำคัญสุดนะครับ แต่ว่าเราต้องปรับโหมดให้เหมาะนะเพราะว่าเวลาเราฝึกวาดถ้าเราวาดบนกระดาษเราก็จะต้องใช้ หลักการและเทคนิค บางอย่างนะครับแล้วก็รวมถึงทักษะในการฝึกวาดถ้ากระดาษเล็กๆมันหมุนได้แต่ถ้าเราวาดงานชิ้นใหญ่ๆที่เป็นเฟรมเมตรสองเมตรมันหมุนไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นการฝึกในการลากเส้นอะไรเงี้ยตามแนวตั้งแนวอะไรเงี้ยมันก็จำเป็นการเหวี่ยงแขนการเหวี่ยงข้อมือก็จำเป็นแต่ถ้าบน iPad อ่ะเขามีให้หมุนเขามีให้แอปเขามีตัวช่วยอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะ ถ้าอย่างงานออกแบบถ้ามันเป็นงานโลโก้ที่ต้องการเส้นสมมาตรมากเส้นโค้งมากก็ใช้แอปช่วยก็ได้นะครับแล้วการเลือกแอปพลิเคชันมันก็มีความแตกต่างกันในลักษณะงานที่ทำเป็นดิจิตอลเนาะมันก็มีทั้งเวกเตอร์นะครับ bitmap นะก็ bitmap หรือ raster แบบเดียวกันนะครับแล้วอย่าง Procreate เนี่ยมันก็จะเป็นงานลักษณะของ raster หรือ bitmap นะเพราะฉะนั้นเทคนิควิธีการทำก็จะแตกต่างแล้วงานเวกเตอร์ก็แตกต่างการเลือกแอปพลิเคชันที่เหมาะสมก็แตกต่างนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะต้อง ปรับโหมดให้ได้ เวลาเราใช้เครื่องมืออะไรหรือทำงานอย่างไร เราจะต้องมีทักษะในการ ปรับประยุกต์ให้เหมาะสมกับงานนั้นๆ เราก็จะได้ผลงานที่ ตรงหรือว่าใกล้เคียงกับความต้องการในหัวของเรามากขึ้นนั่นเองนะ เนี่ยสะบัดข้อมือหน่อย แต่เรายังไม่คล่องเราอยากได้ปลายขนเล็กๆเรียวๆเพียวๆก็เริ่มจากปลาย ลงน้ำหนักมือเบาๆนะครับ แล้วก็ค่อยลงน้ำหนักเพิ่มขึ้นเนี่ยเส้นมันก็จะขยายขึ้นเห็นไหม อันนี้คือเทคนิคเวลาเวลาอยากบางคนอยากได้ครูอยากได้ปลาย เพรียวๆเรียวๆอย่างเงี้ยแล้วก็อยากได้โคนนะเส้นหนาๆโดยใช้ Procreate ทำยังไงก็ทำอย่างนี้นะเนี่ย มันอยู่ตรงที่เราลงน้ำหนักมือด้วยนะอย่างเงี้ยเราก็ผ่อนน้ำหนักมือเบาๆนะครับแล้วก็ค่อยลงน้ำหนักมือเพิ่มเนี่ยเห็นไหมเส้นมันก็จะใหญ่ขึ้นนั่นแหละ แต่ครูถ้าผมถนัดจากโคนขึ้นมาก็ได้ก็อย่างที่ผมบอกว่า แต่ละคนจะถนัดแตกต่างอยู่ในการฝึกฝนแต่อันนี้กรณีที่ว่ายังทำไม่เป็นแล้วทำยังไงที่มันจะง่ายสุดก็คือวิธีนี้ก็คือ จัดว่าง่ายนะ ผ่อนน้ำหนักมือลงน้ำหนักพอลงน้ำหนักเส้นมันก็จะใหญ่เห็นไหม เนี่ยพอลงน้ำหนักเส้นก็จะใหญ่ ลอง ไม่ได้ก็แตะสองนิ้วอย่าไปกังวลอะไรมาก สำคัญคือถ้าวาดยังไม่สวยก็เลยไม่กล้าวาดนั่นคือข้อผิดพลาดอย่างหนักนะครับ เพราะถ้าวาดยังไม่สวยเราก็ไม่กล้าวาด มันก็จะวาดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าวันนี้วาดไม่สวยพรุ่งนี้ก็วาดสวยขึ้นสวยขึ้นไง คือเวลาเราเรียนอ่ะบางครั้งอ่ะ ดูแบบได้ดู แนวทางของคนอื่นๆได้แต่หลายๆคนก็จะมีคำถามว่าแต่ผมอยากมีลายเส้นเป็นของตัวเองอ่ะ ผมอยากมีแนวทางเป็นของตัวเองอ่ะทำยังไงสิ่งหนึ่งที่เราจะเริ่มต้นที่จะมีลายเส้นเป็นของตัวเองได้คือเราก็จะต้องเริ่มฝึกวาด ฝึกตามแนวทางที่เขามีให้เขาเรียกว่ารูปแบบแพทเทิร์นที่เขามีให้อย่างเช่น หลายๆคนถามว่าครูจะเริ่มต้นฝึกลายไทยอยากวาดตัวพระตัวนางอยากวาดไปต่อยอดในงานต่างๆควรจะเริ่มอย่างไรดี สำหรับการวาดลายไทยที่จะนำไปปรับใช้อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเวกเตอร์ดิจิตอลลายสักหรือว่า จะนำไปทำเป็นงานตกแต่งกราฟิกอะไรก็ตามเบื้องต้นพื้นฐานที่ควรจะมีก็คือลายไทยพื้นฐานนะครับเราควรจะมีพื้นฐานเกี่ยวกับลายไทยทำไมต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับลายไทย เพราะว่าลวดลายต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระนางยักษ์ลิงหรือว่าภาพประกอบต่างๆไม่ว่าเฟรมกรอบ ปราสาทราชวังล้วนแล้วแต่มีองค์ประกอบหรือว่านำลายไทยพื้นฐานไปประกอบเพื่อให้เกิดชิ้นงานนั้นสำเร็จขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานปรับประยุกต์ที่มันเป็นลายไทยประยุกต์ที่จะไปเป็นแบบว่าตกแต่ง product ลวดลายต่างๆหรือว่าแม้แต่ทั้งไปใช้ในการปรับกับวัฒนธรรมศิลปะอื่นๆแม้แต่งานลายสักลายแกะสลักไม้ลายอะไรก็ตาม ก็จะต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับลายไทยเป็นเบื้องต้นก่อน แล้วการที่จะมีลายเส้นเป็นของตัวเองก็คือการฝึกวาดแล้วก็เรียนรู้การดูตัวอย่างได้แต่ไม่ได้แบบลอกมาเลยนะการฝึกเรียนดูตัวอย่างดูเทคนิคดูแนวทางฝึกทำไปฝึกทำไปฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปหลายๆแบบฝึกไปร้อยแบบสิบแบบร้อยแบบหลายแบบจริงๆคนคนฝึกเป็นร้อยเป็นพันรูปเลยนะ ถ้าเราวาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆสั่งสมความรู้ไปเรื่อยๆมันจะมีเริ่ม หาจุดที่เหมาะกับตัวเราได้และความเป็นเรามันก็จะค่อยๆเข้าไปในการทำงานในแต่ละครั้งที่เราทำยิ่งเราฝึกเรื่อยๆความเป็นตัวเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในงานชิ้นนั้นสุดท้ายเราก็จะมีเส้น แล้วก็แนวทางของเราเอง อันนี้เป็นวิธีการทำให้เกิด เขาเรียกว่าแนวทางการมีลายเส้นเป็นของตัวเองนะ Procreate ถ้าไม่มีพื้นฐานผมมีคอร์สนะเนี่ยคอร์สวาดลายไทยด้วย Procreate นะครับ ทักมาสอบถามกันได้นะ ก็สอนตั้งแต่การใช้เครื่องมือเลยนะครับแล้วก็การวาดลายเบื้องต้นรวมถึงมีบัตรให้ด้วยนะ มีบัตรสแตมป์ที่แบบว่า ช่วยในการออกแบบนะครับ เนี่ยวาดลายไทย ด้วย Procreate นะเนี่ยมีคอร์สนะครับเนี่ย ทักมาที่ช่องทางต่างๆได้นะจะมาติดต่อ นะครับ แอป Procreate ราคาไม่แพงนะไม่เกินห้าร้อย ใช้ได้ตลอดชีพนะครับครับคอร์สออนไลน์ คอร์สออนไลน์เรียนได้บนเว็บไซต์แล้วก็กลุ่ม นะครับ แล้วก็จะมีกลุ่ม กลุ่มนักเรียนนะครับสีเขียวไว้สำหรับ ถามได้ตอบได้อะไรได้คอร์สออนไลน์เรียนได้ตลอดเรียนได้ตลอด คอร์สนี้สำหรับผู้เริ่มต้นที่ อยากทำแต่ว่ายังใช้แอปไม่เป็นอะไรเงี้ยก็สอนตั้งแต่เครื่องมือเลยนะครับแล้วก็อยากวาดลายไทยต้องใช้ถ้าวาดลายไทยที่ Procreate ควรทำอย่างไรอะไรเงี้ยดังนั้นก็จะมีแบบฝึกหัด วาดลายไทยเบื้องต้นเลยนะแล้วก็ การวาดร่างเหงาร่างอะไรเงี้ยก็ใช้บนแอปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะแบบฝึกมันก็จะมีมันจะมีแบบฝึกหัดแบบนี้นะครับเนี่ย แบบฝึกหัดคัดลายไทยคอร์ส Procreate นะอันนี้คอร์ส Procreate จะมีลักษณะแบบนี้เนี่ยพอคุณเข้าไปเนี่ย คุณก็จะสามารถเนี่ยเห็นไหมมันมีลายเส้นให้ฝึกแล้วก็วาดที่นี่ คุณก็จะลองฝึกเส้นโค้งได้เนี่ยฝึก ฝึกการลากเส้นโค้งอันนี้สำคัญที่ผมบอกว่าผมบอกว่าการฝึกข้อมือเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยก็ฝึกวาด วาดเส้นโค้ง เห็นไหม ถ้าไม่อยากฝึกวาดเส้นโค้งล่ะก็มีให้เลือกหลายอันนะเนี่ยเห็นไหม ฝึกตามลำดับเนี่ยฝึกวาดเส้นโค้งฝึกตัวเหงาซึ่งตัวเหงาก็สำคัญเนี่ย ในนั้นก็จะมีวิธีบอกนะครับว่าโหลดยังไงทำยังไงอย่างเงี้ย เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นการฝึกวาดตัวเหงาบน iPad ก็จะมี คุณก็จะสามารถ ฝึกวาดได้ มือ เนี่ย step หนึ่งเห็นไหม step หนึ่งวาดยังไง นี่เก่งไปหน่อยเนี่ยจริงๆต้องควรเปลี่ยนบัตรเปลี่ยนเป็นดินสอบัตรดินสอ อ่า อันนี้คือการบากแล้วก็สอนการบากด้วยนะเนี่ยฝึกการบาก อ่าเนี่ยเหงา ก็ฝึกมือไปเพราะว่าเราต้องฝึกข้อมือในการวาด เนี่ยก็เป็นแบบฝึกหัดที่สามารถ ฝึกได้บน iPad เลยบน Procreate เลยนะครับเนี่ย คุณก็ฝึกเขียนไปอะไรเงี้ย ได้เลยนะครับก็จะมีตัวนี้ให้นะครับรวมถึงมีบัตรสแตมป์ให้ด้วยนะ <coughs> บัตรสแตมป์เป็นยังไงนี่เป็นบัตรสแตมป์แบบนี้เนี่ย คุณก็จะมีโครงแบบ วาดได้มีลาย เนี่ยมีตัวปั๊ม pattern ที่คุณสามารถใช้ในการฝึกวาดได้นะครับ นะก็จะประมาณนี้ครับ คู่มือทำอย่างไรหรือฝึกวาดยังไงในคอร์สมีบอกหมดเลยนะครับโหลดไฟล์ยังไงลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีบอกนะ